ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้รายการ Film Channel นำท่านมาพบกับวิถีชีวิตชาวนราธิวาสบริเวณปากซอยละไม้อุทิศถนนสุริยประดิษฐ์ครับเป็นบรรยากาศที่คึกคักด้วยการค้าการขายและ เป็นความสวยงามแบบวิถีชีวิตของชาวนราธิวาสนะครับ ค้าขายแบบพอเพียงมีการจับจ่ายใช้สอยพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ ร่วมทำบุญตักบาตร ตามวิถีชีวิตชาวพุทธใน โซนของถนนสุริยประดิษฐ์ปากซอยละไม้อุทิศนะครับ ครับอย่าลืมครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับหลังจากเราตื่นเช้าขึ้นมาออกกำลังกายเดินเพื่อสุขภาพแล้วแวะเข้ามาที่ตลาดหน้ากองร้อยหรือตลาดถนนสุริยประดิษฐ์ปากซอยละไม้นะครับจะเห็นบรรยากาศที่ธรรมชาติงดงามวิถีไทยที่เป็นแบบอย่างของการดำเนินชีวิตแบบเรียบง่ายพอเพียงนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตลาดแห่งนี้ไฮไลท์ที่สำคัญคือภาพที่รักษาประเพณีวัฒนธรรมของเราก็คือการทำบุญตักบาตรของชาวพุทธซึ่งหลังจากได้ออกกำลังกายจ่ายซื้อของแล้วก็แวะมาตักบาตรทำบุญเพื่อเป็นมงคลกับชีวิตนะครับเป็นภาพที่สวยงาม มากนะครับท่านผู้ชมครับ ครับผู้ชมครับหลังจากนั้นก็ในโซนถนนสุริยประดิษฐ์ก็มีร้านอาหารเช้านะครับซึ่งเรียกว่าร้านต้นมะยุมดั้งเดิมนะครับก็มี ขายอาหารเช้า อยู่บริเวณใกล้ๆหลังจากตักบาตรเสร็จออกกำลังกายเสร็จก็เชิญนะครับแวะมาตรงนี้ครบวงจรเรื่องอาหารเช้าและ เป็นวิถีไทยที่งดงามมากนะครับเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านเข้า มาแวะชมตลาดเช้าในช่วงนี้นะครับวันนี้ก็รายการ Film Channel ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ